การเริ่มต้นอาจเป็นเรื่องยากสำหรับบางคน บางครั้งการรักคนอื่นก็ดูเหมือนจะง่ายกว่าการรักตัวเอง คุณรู้ไหม คนที่อยู่กับเราไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข คนที่อยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตคือใคร วันนี้จะพาทุกคนมาปรับ mindset ตัวเองใหม่ พวกเรามาเรียนรู้ที่จะรักตัวเองกันครับสวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story ครับ ทุกคนครับ วันนี้มีบทความดีๆมาฝากทุกคน ค้นหาและอ่านมาจากหลากหลายที่แล้วนำมาสรุปให้ทุกคนฟังครับ มันเป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์ ใช้ได้กับทุกคน วันนี้เราจะมาปรับ mindset ตัวเองใหม่ ว่าด้วยเรื่องการรักตัวเองด้วยเจ็ดข้อง่ายๆ ทำได้ทุกคนครับ การรักตัวเองเป็นคนละเรื่องกับการเห็นแก่ตัว การรักตัวเองคือการยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น ความไม่สมบูรณ์แบบ ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ การปลอบใจ การให้กำลังใจ การให้ความรัก การเรียนรู้สิ่งใหม่ และการพัฒนาตัวเอง คือสิ่งที่เราต้องทำ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อที่หนึ่ง บอกรักตัวเองทุกวันที่หน้ากระจกครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำตอนเช้านะครับทุกคน เพราะการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดี จะทำให้มีอะไรดีๆได้ทั้งวัน การบอกรักตัวเอง ช่วยให้เรายอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองได้มากขึ้น แถมยังช่วยให้เรามีความกล้าหาญขึ้นอีกด้วย งานวิจัยของลูอิสเฮย์บอกว่า ทุกครั้งที่ได้บอกรักตัวเองหน้ากระจกจะรู้สึกแปลกๆ เพราะคนส่วนมากไม่ชอบรูปร่างหน้าตาตัวเอง อันนี้แก้ไขได้ครับทุกคน ลองยิ้มดูสิครับ ยิ้มครับยิ้ม นี่แหละครับคือใบหน้าที่มีเสน่ห์ที่สุด ยิ้มที่หน้ากระจก ยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็บอกกับตัวเองทุกเช้า เทคนิคการบอกรักตัวเองก็คือ พูดอย่างจริงใจ เราอาจจะพูดว่า ฟังนะชีวิต ฉันรักเธอ หรือพูดชื่อตัวเองก็ได้ครับ บอกยังไงก็ได้แต่ให้จริงใจครับ การบอกรักตัวเองสามารถเพิ่มความสุขให้ตัวเองได้ ความสุขจะเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองให้เป็น การรักตัวเองเป็นต้องเริ่มต้นด้วยการบอกรักตัวเอง ทุกครั้งที่บอกรักตัวเองมันเป็นการเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตครับ มันช่วยให้ใจเราอิ่มเอมและพร้อมรับความสุขที่จะเข้ามามากขึ้น การรักตัวเองให้มากพอ ทำให้เราส่งต่อความรักให้คนอื่นได้ เพราะคนที่รักตัวเองจากใจจริง จะดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วมันจะมีออร่าออกมาจากตัวเป็นพลังบวกครับ พลังบวกเนี่ยสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ คุณเคยอยู่ใกล้ใครแล้วสบายใจไหม นั่นแหละครับ คือคนที่มีพลังบวก ข้อที่สอง ฟังเสียงตัวเอง มนุษย์เรามีความเป็นคนดีอยู่ในตัวทุกคน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณรู้อยู่แล้วว่ามันถูกหรือผิด หากสิ่งที่ทำไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่รักไม่ชอบ ตัวเราเองรู้ดีที่สุดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราต้องฟังเสียงตัวเองและเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองครับ ข้อที่สาม เชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองสามารถปรับได้ เมื่อเรารู้สิ่งที่เราต้องการ เราก็แค่มุ่งไปข้างหน้าไม่ล้มเลิกกลางคัน ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ครับ ข้อที่สี่ ทำในสิ่งที่สร้างความสุขให้ตัวเอง ในหนึ่งวันควรสร้างความสุขให้กับตัวเอง คุณอาจจะให้เวลาตัวเอง สิบถึงสิบห้า นาทีได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ถ้าคุณชอบฟังเพลง คุณก็ฟังเพลง ถ้าคุณชอบอ่านหนังสือ คุณก็อ่านหนังสือ หรือบางคนอาจจะชอบนั่งมองสิ่งต่างๆรอบตัวให้เพลินตาเพลินใจครับ แล้วแต่นะครับว่าเราชอบอะไร แต่เราต้องให้เวลากับมันทุกวัน สร้างความสุขให้ตัวเอง จะเป็นตอนไหนก็ได้ ขอแค่ให้เราได้ผ่อนคลายและสบายใจครับ ข้อที่ห้า อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น มนุษย์เราทุกคนมีความสวยงามในแบบที่เราเป็น มีความเก่ง ความฉลาดแตกต่างกันไปครับ เราต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง และทำให้ตัวเองดีขึ้นทุกวัน ข้อที่หก การเขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณทุกวัน ตัวนี้เป็นจิตวิทยาที่สร้างนิสัยให้รู้สึกดีกับตัวเองครับ เป็นการฝึกมองโลกในแง่ดี ให้เราเริ่มต้นเขียนแต่ประสบการณ์ด้านบวก เขียนแต่เรื่องราวดีๆในแต่ละวัน เริ่มต้นง่ายๆ เวลาไหนก็ได้ แต่ให้ทำติดต่อกัน สามสิบ วันครับ ทำเพื่อฝึกและสร้างนิสัยให้รู้จักตัวเอง รู้จักมองเรื่องราวดีๆรอบตัว ขอบคุณพระอาทิตย์ที่ขึ้นมาให้ชมในทุกเช้า ขอบคุณอากาศหนาวที่ผ่านมาให้ได้สัมผัส ขอบคุณท้องฟ้า ขอบคุณสายลม ขอบคุณแสงแดด หรือแม้แต่ขอบคุณรถของเราที่พาเราไปทุกที่อย่างปลอดภัยครับ ทุกคนครับ ทุกสิ่งรอบตัวเราล้วนมีไว้เพื่อให้เราขอบคุณครับ ข้อที่เจ็ด ขอบคุณตัวเองหน้ากระจก ถ้าจะให้ดีควรทำก่อนนอนครับ เพราะมันจะทำให้เราได้ผ่อนคลายและหลับสบายไปด้วยความสุข การที่เราพูดขอบคุณตัวเอง สามารถทำให้วันแย่ๆกลายเป็นวันที่ดีขึ้นมาได้ บ่อยครั้งที่เราพูดขอบคุณคนอื่นจนติดเป็นนิสัย ไม่ว่าจะขอบคุณคนที่คอยช่วยเหลือเรา ขอบคุณสิ่งต่างๆที่เราต้องพบเจอ หรือแม้กระทั่งขอบคุณใครสักคนที่เราไม่รู้จัก จนบางครั้งทำให้เราลืมไปว่า คนที่เราควรขอบคุณมากที่สุดคือตัวเราเอง การขอบคุณตัวเองทำให้ยอมรับตัวเองมากขึ้น บ่อยครั้งที่เราทำบางอย่างผิดพลาดไป อาจเกิดจากความไม่รู้ ไม่ตั้งใจ แล้วเราก็โทษตัวเอง จนทำให้เกิดความกลัว ไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ เราต้องยอมรับและขอบคุณตัวเองครับ ในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มันทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น เมื่อเรายอมรับและเรียนรู้มัน จะทำให้เราก้าวข้ามความผิดพลาดไปได้ครับ การขอบคุณตัวเอง ช่วยให้หายจากอาการเหนื่อยล้าที่ต้องเผชิญมา ในหนึ่งวัน เราต้องเจอเรื่องราวมากมายที่ส่งผลให้เราเหนื่อยล้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการดำเนินชีวิต การเงิน ความรัก หรือว่าเพื่อนฝูง การขอบคุณและให้กำลังใจตัวเอง จะช่วยเพิ่มพลังใจ คลายความเหนื่อยล้าทั้งหมดได้อย่างมากมาย เคล็ดลับในการขอบคุณตัวเองครับ กล่าวขอบคุณด้วยความสำนึกรู้คุณ ขอบคุณนะที่วันนี้เหนื่อยมาด้วยกัน ขอบคุณนะที่พยายามผ่านวันนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณจริงๆ ทุกคนครับ หวังว่าสิ่งดีๆที่ให้ไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองว่ามันจะทำให้เราดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนมีความรักให้กับตัวเองครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปครับ